ครับสร้างบ้านยกพื้นสูงเท่าไหร่ดีนะครับ คือหลักๆเลยก็แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วแต่ความต้องการของเราจะยกพื้นสูงเท่าไหร่ดี แต่ว่ายังไงก็เฉลี่ยขั้นบันไดให้มันลงตัวนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะยกสูงขนาดไหนบันไดจะเป็นขั้นเลขคี่เลขคู่นะก็แล้วแต่เราแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขคี่นะครับ ก็คือไล่ขั้นกันแล้วเนี่ย ลูกขั้นความสูงของขั้นเนี่ยไม่ควรเกิน ยี่สิบ เซนแต่ว่าทางที่ดีนะครับผมเอาสัก สิบเจ็ด เซน สิบแปด เซนกำลังดีนะครับผมนะสำหรับขั้นบันได ก็ทีนี้แล้วแต่เราว่าจะเอา ห้า ขั้น เจ็ด ขั้น เก้า ขั้นก็แล้วแต่เรานะครับผม แต่ การยกพื้นโล่งนะครับ ลักษณะนี้ใต้ถุนโล่งเนี่ยคือจะเหมาะสำหรับที่บางที่นะครับที่เรื่องดินถมเนี่ยหายากนะครับผมนะครับ แล้วหรือไม่เราก็อาจจะ ชอบโดยส่วนตัวเพราะว่าบ้านเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยคือเป็นที่ลุ่มนะครับนะครับ ถ้าเราไม่ยกพื้นสูงเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะเฉอะแฉะนะครับผม แต่การยกพื้นสูงจะดีนะครับ คือเรื่องบ้านที่เราอยู่ตาม ป่าอย่างนี้นะครับใกล้ๆทุ่งนา พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่ขึ้นง่ายนะครับ หรือไม่จะยกใต้ถุนโล่งอย่างนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับรถเก๋งก็สามารถเข้าไปจอดได้รถกระบะที่ไม่มีหลังคาก็เข้าไปจอดได้เลยอย่างเงี้ย ผูกเปลนอนใต้บ้านก็สบายๆบ้านสวนก็เหมาะนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากยกไม่อยากยกสูงพื้นมากนะครับ ก็ประมาณนี้ สักห้าสิบเซนนะครับห้าสิบหกสิบเซนประมาณนี้นะครับ ผมก็บันได สามขั้นนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็ขึ้นได้สบายๆนะครับ บันไดขั้นหนึ่งก็ไม่เกิน ไม่เกินสิบห้าเซนนะครับ ก็อันนี้ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่เราทำบ้านนะครับ ก็จะยกพื้นกันประมาณนี้คือในลักษณะงานที่อยู่บ้านๆเพราะว่าดินราคาค่อนข้างจะไม่สูงนะครับ ใช้ดินถมดีกว่านะครับ ก็คือค่าดินถูกกว่านะไม่ได้ใช้แผ่นพื้นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบางหลังก็อาจจะใช้แผ่นพื้นด้วยนะก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการยกพื้นสูงนะครับ ต้องคำนึงถึงหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดก็คือ เรื่องการใช้งานของคนในบ้านเรานะครับนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ